ได้เยอะไหมคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแอ๊ตเสรี คนเก่าคนเดิม เช่นเคยนะคะ กับบรรยากาศเช้าๆนะคะ ช่วงเช้าๆก็เหมาะกับการเก็บผักนะคะ เพราะว่ายอดผักจะได้อวบ เขียว มีรสชาติที่หวานกรอบนะคะ คลิปนี้แอ๊ตเสรี ก็จะพามาเก็บ ยอดมะรุมนะคะ ต้นมะรุมก็จะมีคุณสมบัติทางด้านยาสมุนไพรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนใบ ส่วนดอก แล้วก็มีฝักด้วยนะคะ แต่วันนี้แอ๊ตเสรีจะพามาเก็บยอดมะรุมจ้า ยอดมะรุมก็ทำได้หลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ แกงส้ม ใส่แกงอ่อม ผัดหมูผัดกุ้ง ได้หมดเลยนะคะ เรามาเริ่มเก็บกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ในการเก็บผักกินยอดนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาเช้านะคะ ถ้าจะให้ดีเลยเนี่ย ก่อน 9 โมงนะคะ เพราะว่ายอดผักเราจะสวยมาก เพราะว่าผักยังไม่สังเคราะห์แสง รสชาติก็จะแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ ยอดเท่านี้กำลังดีเลยนะคะ สวยๆอวบๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ ใส่ตะกร้าเราเลยค่ะต้องขออภัยเสียงน้ำตกหน่อยนะคะ เพราะว่าแอ๊ตเสรีอยู่ข้างน้ำตกจ้า อยู่ข้างบ่อบำบัดนะคะ ก็จะมีเสียงน้ำตกนิดนึง ยอดกำลังพอดีกินเลยนะคะ ยอดมะรุมนี้จะออกบ่อยมากเลยนะคะ ประมาณสัปดาห์ละครั้งนะคะ ถึงจะได้ยอดประมาณนี้นะคะ กล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ แอ๊ตเสรีต้องขออภัย เพราะว่า ถือกล้องไปด้วยนะคะ เด็ดไปด้วย อยากให้เห็นความสวยของยอดมะรุมนะคะ ใส่นึ่งปลานะคะ ใส่นึ่งปลาก็ได้ แกงอ่อมก็ได้นะคะ ส่วนต้นไหนที่เราจะกินฝักนะคะ เราก็ไม่ต้องเด็ดยอด แอ๊ตเสรีก็จะมีทั้งต้นที่เอาไว้กินฝักแล้วก็กินใบนะคะ พื้นที่ก็ไม่เยอะนะคะ ก็ปลูกข้างกำแพง มีที่ไหนว่างๆเราก็ปลูกค่ะ เราจะไม่ปล่อยให้พื้นที่เราเปล่าประโยชน์นะคะ นี่ค่ะ มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ ท่านชอบมากยอดมะรุม เดี๋ยวแอ๊ตเสรีก็จะเก็บไปฝากท่านนะคะ ปลูกครั้งเดียวนะคะ เก็บได้ตลอดไปเลย ถ้าเราดูแลต้นเขาดีๆเนาะนี่ค่ะ ได้เยอะแยะเลยนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นกะเพรานะคะ กะเพราสวยมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวก็พอเก็บใบมะรุมเสร็จยอดมะรุมเสร็จนะคะ ไอเสรีก็จะเก็บกะเพรา โหระพา แล้วก็ตำลึงนะคะ วันนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้วันหยุดนะคะ ของเพื่อนๆ แต่ว่าไอเสรีไม่ได้หยุด ก็จะเก็บไปฝากนะคะ ได้เยอะไหมคะ นี่ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอ๊ตเสรีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ